สวัสดีครับพี่ๆวันนี้นะครับวันที่ 14 เมษายน ปี 2567 นะครับก็อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์อยู่นะครับวันนี้นะครับก็มีวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิชัยครับเปิดให้เช่านะครับในวันที่ 14 เมษายนนะซึ่งวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับปลุกเสกในวันที่ 13 เมษายนในฤกษ์งามยามดีในวาระเสาร์5นะครับฤกษ์เสาร์5ปลุกเสกนะครับทั้งหมดนะครับ4เวลาด้วยกันครับวาระที่1นะครับปลุกเสกณเวลา 5:09 น.ของวันที่ 13 เมษายน 67 นะครับวาระที่2 7:09 น.แล้วก็ต่อมาเป็นวาระที่เปิดฤกษ์นะครับเสาร์5แล้วนะครับวาระในเวลา 22:09 น.นะครับแล้วก็ปิดฤกษ์เสาร์5ในเวลาเที่ยงคืนนะครับเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับก็วาระเสาร์5เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในวันที่ 13 นะครับก็วัตถุมงคลรุ่นนี้เป็นวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิชัยนะหลวงพ่อวิชัยรุ่นพิเศษฤกษ์เสาร์5ขึ้น5ค่ำเดือน5ปีมะโรงนะครับรายการที่1เลยนะครับที่ผมจะพามารับชมในวันนี้ผมมีตะกรุดหลวงพ่อวิชัยจานอักขระแล้วนะครับตะกรุดรุ่นนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับตะกรุดตะกั่วขนาด4นิ้วสร้างแค่นะครับสร้างทั้งหมดแค่74ดอกนะครับสร้างแค่74ดอกนะและณตอนนี้นะครับทางวัดนะครับตอนผมไปเช่าช่วงเช้านะ ทางวัดเหลือไม่ถึง10ดอกแล้วครับทางวัดเหลือไม่ถึง10ดอกนะผมเอามา3ดอกก็น่าจะเหลือแค่หลัก 6-7 ดอกนะครับก็ถือว่าสร้างน้อยมากนะครับสร้างน้อยมากครับตะกรุดเนื้อตะกั่วจานอักขระแล้วของหลวงพ่อวิชัยนะมีปั๊มนะครับมีปั๊มยันนะครับรวมใจนะเป็นยันของหลวงพ่อวิชัยครับแบบนี้เลยนะครับเป็นยันประจำกายแล้วก็จะมีปั๊มนะครับอักขระชัดเจนเลยนะครับยันประจำกายของหลวงพ่อวิชัยนะเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วครับ สวยเลยนะครับเนื้อตะกั่วครับจานอักขระแล้วของหลวงพ่อวิชัยพุทธคุณดีครับฤกษ์งามเสาร์ห้าถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับทางด้านนะครับหน้าที่การงานก็ดีแคล้วคลาดปลอดภัยก็ดีครับครอบคลุมเลยนะครับเรียกง่ายๆครับตะกรุดนะทางด้านการคุณไสยมนต์ดำดีเจรจาค้าขายดีครับขนาด4นิ้วเนื้อตะกั่วนะครับขนาด4นิ้วเนื้อตะกั่วครับผมเปิดให้นะครับผมเปิดให้ดอกละนะครับเปิดให้ดอกละ700 บาทนะพี่เปิดให้ดอกละ700 บาทครับตะกรุดเนื้อตะกั่วครับ700 บาทเท่านั้นนะครับต่อมาเป็นตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดเนื้อ3กษัตริย์นะครับเนื้อ3กษัตริย์สร้างแค่74ดอกเหมือนกันนะครับสร้างแค่74ดอกเหมือนกันครับเนื้อ3กษัตริย์นะครับมีรอยจานครับนูนขึ้นเห็นได้ชัดเจนเลยนะหลวงพ่อจานยันตารางไว้นะครับพี่ยันตารางแบบนี้เลยนะครับสวยเลยนะครับหลวงพ่อจานอักขระนะครับเป็นตะกรุดจานมือนะครับขนาด4นิ้วครับขนาด4นิ้วถือว่าบูชาดีเลยนะครับพกพากำลังดีเลยนะครับขนาด4นิ้วนะครับสร้างแค่74ดอกนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สร้างน้อยและน่าสะสมผมเปิดให้ราคาเท่ากันครับดอกละ700บาทเท่านั้นครับพี่ดอกละ700บาทครับตะกรุดหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับวาระฤกษ์งามเสาร์5ปี 2567 นะครับรายการต่อมานะครับรายการต่อมาเลยนะผมมีล็อกเก็ตครับมีล็อกเก็ตฉากขาวซึ่งล็อกเก็ตฉากนี้สร้างแค่119องค์เท่านั้นนะครับ119องค์รุ่นนี้จะมีฝังมวลสารเก่า3องค์ครูบุรพาจารย์และมีฝังตะกรุดมหาราบมีฝังจีวรมีฝังเพชรหน้านะครับทั้งพลอยเสกแบบนี้นะครับเป็นฝังนะครับฝังแร่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับแล้วก็มีเขียนว่าเลิกเสาห้านะเป็นวาระเสาห้าครับสวยเลยนะเดี๋ยวผมแกะพาพี่ๆมารับชมกันนะ รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ครับสวยเลยนะครับ ล็อกเก็ตครับล็อกเก็ตหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับฉากขาวนะครับสร้างแค่119องค์เท่านั้นนะครับสร้างแค่119องค์ด้านหลังก็เป็นตะกรุดมหาลาภดอกใหญ่เลยนะครับ วาระเสาห้าฝังพลอยฝังมวลสาร3องค์ครูบุรพาจารย์แบบนี้เลยนะครับ เปิดให้องค์ละ700บาทครับพี่เปิดให้องค์ละ700บาทเท่านั้นครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นปี 2567 รุ่นเสาห้านะครับรายการต่อมาเลยผมมีหุ่นพยนต์ครับหุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นรุ่นนี้เขาจะสร้างทั้งหมด2แบบแบบที่1จะเป็นแบบนะครับกกตายพายด้ายสีแดงนะครับกกตายพายสีแดงแบบนี้นะครับแบบที่2จะเป็นแบบไหมพรม7สีนะครับแบบไหมพรม7สีแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งแบบ ด้ายสีแดงนะครับไหมสีแดงนะครับสร้างแค่515ตนเท่านั้นส่วนไหมสีรุ้งจะสร้างน้อยกว่ากัน นะครับแค่หลักสิบนะสร้างแค่462ตนเท่านั้นครับสำหรับด้ายรุ้งแบบนี้นะกกตายพายหุ่นพยนต์นะครับถือว่าเป็นนะครับเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์นะหุ่นพยนต์ครับก็คอยปกปักรักษาคุ้มครองเรานะหุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นตำรับ องค์ครูของหลวงพ่อนะครับของหลวงปู่เย็นนะพี่ตำรับองค์ครูหลวงปู่เย็นวัดสับปะเรียนซึ่งหลวงพ่อวิชัยท่านได้เรียนตำรับตำรานะได้เรียนตำรับตำราเกี่ยวกับทางด้านหุ่นพยนต์ตัวพอหุ่นพยนต์ต่างๆการนะครับทำหุ่นพยนต์จากดินน้ำลมไฟธาตุทั้ง4นะครับจากหลวงปู่เย็นวัดสับปะเรียนนะครับหุ่นพยนต์ครับก็คนสมัยก่อนเขาจะนิยมนำไปเฝ้าโรงวัวนะครับเฝ้าบ้านนะครับแล้วก็เฝ้าสมบัติต่างๆนะหุ่นพยนต์พุทธคุณดีนะครับหุ่นพยนต์นะเวลาใครคิดไม่ดีครับหุ่นพยนต์ก็จะคอยปกปักรักษาเรานะหุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นผมมีทั้งด้ายแดงนะครับด้ายแดงและด้ายไหมนะครับด้ายไหมสีรุ้งนะครับผมเปิดให้ในราคาตนละ450 บาทเท่านั้นครับรับคู่เปิดให้800 บาทครับพี่รับคู่800 บาทเท่านั้นครับหุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นถือว่าสร้างน้อยครับแล้วก็ทุกปีทุกปีนะอย่างปี66ที่ผมเคยนำมาแบ่งปันนะตอนนี้ก็หมุนเวียนน้อยมากเลยนะครับหุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับรายการต่อมานะครับรายการต่อมาผมมีจีวรครับมีจีวรของหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นครับจีวร วาระเสาห้านะมีปั๊มตาวัดหัวเด่นแล้วก็ปั๊มเสาห้าครับจีวรนะครับของหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะเอาเป็นว่าผมขอแถมให้พี่ๆที่ปิดวัตถุมงคลในวันนี้แล้วกันนะพี่ท่านที่1ถึงท่านที่2ผมแถมจีวรให้แล้วกันนะพี่จีวรของหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับโอเคครับพี่ๆวันนี้นะครับรายการต่อมานะผมลืมนะครับผมมีน้ำมันด้วยครับพี่ผมมีน้ำมันของหลวงพ่อวิชัยซึ่งสร้างแค่600ขวดนะครับน้ำมันมน ว่านยา16ชนิดพิธีเสาห้าสูตรตำรับ3องค์ครูบุรพาจารย์หลวงพ่อกวยหลวงปู่ปงหลวงปู่เย็นนะน้ำมันว่านพุทธคุณดีครับสรรพคุณดีสรรพคุณทางด้านนะครับแก้ปวดเมื่อยดีแก้แมลงสาบกัดต่อยดีนะน้ำมันตามตำรับตำราเลยนะครับของ3องค์ครูบุรพาจารย์นะครับผมเปิดให้ขวดละ199บาทครับก็มาจากวัดครับขวดเขาก็จะมาครึ่งแบบนี้นะครับพี่มาครึ่งแบบนี้นะน้ำมันครับเพราะว่าการจัดสร้างสร้างได้ยากมากนะและหลวงพ่อครับท่านได้เป็นผู้นะครับกวนน้ำมันนะครับผู้ที่ผสมน้ำมันกับมือเลยนะครับหลวงพ่อวิชัยท่านนะตามตำรับองค์ครูหลวงพ่อกวยหลวงปู่ปงหลวงปู่เย็นนะครับ สวยเลยนะครับเปิดให้นะครับขวดละ199บาทเท่านั้นครับพี่ๆท่านใดสนใจวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิชัยในวันนี้นะครับก็แคปรูปนะครับรายการที่ท่านสนใจนะครับแล้วก็ส่งมาให้ในไลน์ผมนะซึ่งผมจะขึ้นลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปพร้อมเบอร์โทรในการติดต่อไว้ให้นะครับ